สวัสดีค่ะทุกคน โจทย์คณิตศาสตร์นะคะ โจทย์คณิตศาสตร์วันนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่ามันมีท่อน้ำสามท่อนะคะ เปิดเข้าไปสู่ที่เก็บน้ำนะคะ ถ้าท่อที่หนึ่งเนี่ยเปิดจนเต็มเนี่ยใช้เวลาหกชั่วโมง หมายถึงน้ำไหลตามท่อที่หนึ่งไปยังที่เก็บน้ำนะคะ ไหลจนเต็มเนี่ยใช้เวลาหกชั่วโมง ท่อที่สองเนี่ยน้ำเนี่ยไหลไปตามท่อใช้เวลาเก้าชั่วโมงค่ะ ที่เก็บน้ำจึงเต็มนะคะ แล้วก็เขาถามว่าถ้าเปิดเปิดน้ำทั้งสามท่อพร้อมกันเนี่ย แล้วน้ำจะเต็มภายในสามชั่วโมง อยากจะทราบว่าถ้าเปิดน้ำท่อที่สามอย่างเดียวเนี่ย จะใช้เวลากี่ชั่วโมงจึงจะไหลเต็ม ไหลจนเต็มที่เก็บน้ำอะนะคะ วิธีการนะคะ เราก็นี่เลยค่ะ เขียนให้เข้าใจง่ายนะคะหกชั่วโมงเนี่ยไหลจนเต็มที่เก็บน้ำใช่ไหมคะ เราก็ให้เป็นหนึ่งหน่วยซะ เพราะฉะนั้นถ้าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็เอาเอาหกหารตลอดก็ได้เป็นหนึ่งส่วนหกหน่วยของของที่เก็บน้ำนะคะ ท่อที่สองเนี่ยนะคะ ใช้เวลาเก้าชั่วโมงนะคะ ถึงจะได้เต็มท่อเต็มเต็มเต็มบ่อเต็มที่เก็บน้ำนะคะ ก็ให้เป็นหนึ่งหน่วยนะคะ ที่เก็บน้ำทั้งหมดให้เป็นหนึ่งหน่วย ถ้าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็เอาเก้าหารนะคะ ก็ได้เป็นหนึ่งส่วนเก้าหน่วยนะคะทีนี้ถ้าท่อท่อที่สามไหลจากไหลจากท่อที่สามอย่างเดียวเนี่ย เราให้เป็น x ชั่วโมงนะคะ จึงจะเต็มบ่อหรือเต็มที่เก็บน้ำนะคะ ถ้าหนึ่งชั่วโมงก็คือหนึ่งส่วน x หน่วยนะคะ ถึงจึงได้น้ำเท่ากับหนึ่งส่วน x หน่วยนะคะ ถ้าหนึ่งชั่วโมง ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเปิดสามท่อพร้อมกันเนี่ยสามชั่วโมงมันจะเต็ม เราก็เอาหนึ่งส่วนหกบวกหนึ่งส่วนเก้าบวกหนึ่งส่วน x อันนี้หนึ่งชั่วโมงนะคะ เปิดน้ำทั้งสามท่อพร้อมกันหนึ่งชั่วโมงก็คือหนึ่งส่วนหกหนึ่งส่วนเก้า หนึ่งส่วน x มาบวกกัน แต่ถ้าสามชั่วโมงก็คูณสามนะคะ แล้วมันจะเต็มบ่อก็คือเท่ากับหนึ่งนะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะ แก้สมการค่ะทุกคน หารหารสามตลอดค่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ คอรนอของมันคือสิบแปดนะคะ หก เก้า สามเนี่ย คอรนอคือสิบแปด ก็คูณสิบแปดตลอด ก็ได้สาม สอง สิบแปด แล้วก็หกนะคะ ทีนี้เนี่ยเราเอาสามกับสองเนี่ยมาบวกกันได้ห้า ลบกับหกตรงนี้นะคะ ก็ได้หนึ่งเพราะฉะนั้นทางด้านซ้ายก็เหลือสิบแปดส่วน x ทางด้านขวาก็เหลือหนึ่งนะคะ เอา x คูณทะแยงขึ้นไปนะคะ ก็ได้ x เท่ากับสิบแปด แปลว่าถ้าเปิดท่อที่สามอย่างเดียวเนี่ย ใช้เวลาสิบแปดชั่วโมงจึงจึงจะเก็บเต็มที่เก็บน้ำนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปภาษาและการคำนวณค่ะ